ก็ขอเจริญธรรมนะพวกเราทุกๆคนนะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาพบนะพวกเราอีกก็อาตมาก็ยินดีนะ ก็ถือว่าเป็นการทบทวนแล้วก็ ฝึกอาตมาเองด้วยนะเพราะอาตมาเองไม่ค่อยถนัดในเรื่องการเทศน์การ แสดงธรรมอะไรเท่าไหร่อ่ะ นะตอนนี้ ชอบ ใช้เวลาส่วนใหญ่ อ่านทบทวนและจดบันทึกอะไรต่ออะไรไว้เยอะนะ ก็เลยคิดว่าจะมา ถ่ายทอดนะมา ให้พวกเราได้ฟังอะไรที่ดีๆใหม่ๆบ้างแต่ไงอาตมาก็คิดว่าคงต้องทบทวนของเก่ากันก่อนแหละเพราะว่า ได้ทราบว่าคนใหม่ที่มาฟังใหม่ๆก็เยอะ อาตมามานั่งคิดทบทวนดูนะคนเราชีวิตของคนเราเนี่ย นะ ทำไมเราจะต้องมานะ เรียกว่าทุ่มเทให้กับธรรมะ นะ เรียกว่าเอากันเอาเป็นเอาตายกันเลยแหละนะถือว่าเรื่องเป็นเรื่องสำคัญที่สุดของชีวิตอะนะ เรื่องอื่นนี่เป็นเรื่องรองเพราะชีวิตเกิดมามันก็อย่างนั้นแหละ กินสูบดื่มเสพทำมาหากินได้เงินได้ทองได้ลาภยศสรรเสริญสุข หมุนเวียนไปอยู่อย่างนั้นเองแต่มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง และความสุขที่แท้จริงมันคืออะไร ธรรมะให้ความสุขที่แท้จริงกับเรายังไง สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องที่มันจะต้องตอบคำถาม ให้กับตัวเองให้ได้ นะ อาตมามาได้ข้อสรุปอันหนึ่งนะ มีอยู่ครั้งหนึ่ง นะ อาตมาเดินทางไปต่างจังหวัดเสร็จแล้วไปโดนหนามมันตำ นะตำที่เท้าอ่ะ ก็โอ้พยายามบ่งหนามโอ้ใช้เวลามากแล้วก็ทรมานมากเลย ไอ้หนามนี่มันตำก็ไปลึกกันนะ ใช้เข็มธรรมดาบ่งมันไม่ยอมออก ยังนึกโอ้โหนี่ต้องถึงกับผ่าออกไหมเนี่ย ก็ใช้ใบมีดโกนค่อยๆเปิดแผลให้กว้างงัดหนามออก มันเจ็บปวดทรมานร้อนก็ร้อนยุงก็กัดเหงื่อก็หยดลงไปบางทีหยดลงไปโดนแผลอีก ทำไงดีปล่อยมันไว้ก่อนดีกว่ามั้ง นะ ปล่อยไว้ก่อน มันก็อีกแหละมันก็เจ็บระบม นะถ้าอยู่เฉยๆมันก็ไม่เท่าไหร่แต่ถ้าไปเหยียบอะไรโดนตรงแผลที่หนามตำก็โอ้โหสะดุ้งเลย นะดีไปดีปล่อยไว้นานๆมันก็จะกลัดหนองยิ่งปวดยิ่งทรมานหนัก นะทางที่ดีคือต้องอดทน ยอมเจ็บเพื่อเอาหนามออก อาตมาก็มาคิดถึงว่าชีวิตคนเราเนี่ยเนาะ มันเหมือน มันมีกิเลสเหมือนหนามที่มันตำอยู่ในเท้าเราทุกคนน่ะ นะ ทีนี้ไอ้หนามที่ตำเท้าเราเนี่ย นะถ้าเราไม่ยอมเจ็บปวด เขี่ยเอาหนามออกเนี่ยมันก็จะทรมานเราไปอย่างนั้นแหละยันตายเลยอะนะ จะอยู่เฉยๆมันอาจจะดูมันไม่เจ็บปวดอะไรแต่ถ้าเราไปเหยียบก้อนหินหรือก้อนอะไรที่มันไปโดนตรงแผลที่หนามตำเนี่ยโอ้โหมันจะสะดุ้งหยงเลยนะ ถึงแม้จะไม่ไปเหยียบปล่อยไว้นานๆมันก็จะกัดหนองเพราะมันมีหนามอยู่ที่เท้า แล้วเรายอมทนเจ็บทนปวดเอาหน่อย ที่ยอมทนเจ็บทนปวดนี่ก็เหมือนกับเราเอากิเลสออกนะ กิเลสเราเหมือนหนาม นะถ้าเอากิเลสออกหรือเอาหนามออกได้แล้วเนี่ย มันก็มีความรู้สึกมันโล่งเลยนะมันมีความรู้สึกมันไม่เจ็บปวดอีกแล้วไปเหยียบอะไรมันก็ไม่รู้สึกสะดุ้งไม่รู้สึกเจ็บปวดอะไรแล้วมันก็จะไม่กลัดหนองไม่ทำให้เราทุกข์ทรมานอะไร เพราะเนี่ยสำคัญอยู่ตรงที่ว่า เราจะยอมกล้าที่จะ ตัดกิเลสไหมอะไรที่เราเคยชอบ อะไรที่เคยติดเคยหลงอะไรเนี่ยนะพยายามลองดูสิ ห่างบ้างพลากบ้าง ตัดมันไปบ้าง นะ เพียรพยายามที่จะสู้กับมัน ทำยังไงเราถึงจะไม่คิดไปนึกไปตรึกไปปรุงกับไอ้เรื่องอย่างนั้นน่ะ ให้มันได้ให้มันมีความรู้สึกว่าโอ้ยสิ่งเหล่านั้นมันเป็นเรื่องไม่ใช่สาระอะไรของชีวิต มันเป็นเพียงอย่างพวกอาหารรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ไอ้เรื่องนี้เราตัดยากตรงที่ว่ายังไงให้คนเรามันก็ต้องกิน กินทุกทีมันก็ต้องมีรสมีชาติอะไรทุกที อันนี้มันจำเป็น แต่เรากินโดยไม่เสพได้ไหม นะ กินโดยไม่ต้องไปแล้วสมมติอันไหนที่เราชอบเนี่ยเรากินอย่างอื่นแทนได้ไหม เนี่ยนี่เป็นวิธีการทรมานกิเลส นะอย่างเช่นเรื่องอื่นบางอย่างเนี่ย มันไม่ได้จำเป็นของกับชีวิตเลยแต่มันเป็นความเขาเรียกอะไร หลงติด เป็นอุปทานเป็นกิเลสตัณหามา ติดเรามาตั้งไม่รู้กี่ชาติละ นะอย่างเช่นกามประเภทพวกราคะอะไรต่างๆเนี่ยนะเรื่องเพศเรื่องอารมณ์กามอารมณ์อะไรต่างๆเหล่านี้ ไอ้พวกเนี้ยขาดได้ขาดไม่จำเป็นกับชีวิตเลย เว้นได้เว้นขาดได้เลยพวกเนี้ย แต่เราจะให้มันขาดจากใจเราจะทำยังไง มันต้องมีกรรมวิธีของแต่ละคนซึ่ง สิ่งเหล่านี้ มันต้องใช้เวลาแล้วต้องคุยกันส่วนตัว เนี่ยจะเอาเรื่องบางนี้พวกนี้บางทีมาพูดในที่สาธารณะในที่คนเยอะๆมันก็ไม่เหมาะ นะอะไรเป็นต้น เราจะรู้ที่ตัวเราเองคนอื่นมารู้ด้วยกับเราไม่ได้หรอกว่า เรา จางคลาย เราลดเราละ เราหมดไปได้ยังไง หมดหรือยังยังมีอยู่แค่ไหน อะไรอย่างนี้อาตมาคิดว่า ของใครของมันละเรื่องนี้นะเรื่องของกิเลสนี่ไม่รู้ใครหรอก นะ นอกจากว่าคนที่เขาสูงกว่าภูมิสูงกว่า นะเขาก็ สังเกตอากัปกิริยาอะไรหยาบๆที่เราแสดงออก เราก็จะรู้ได้ว่านี่คนนี้ยังมีกามอยู่นะนี่ยังมีราคะอยู่นะ อะไรต่างๆนะเป็นต้น ทำไม เราถึงต้องมานะ ลดละกิเลสภาคเพียรเรียนรู้เรื่องของชีวิตอะไรต่างๆนะ มันมีสาเหตุหลายๆอย่างยกตัวอย่างอย่างเช่นหนามหรือยกตัวอย่างอย่างเช่นเชื้อโรคเนี่ย ทุกคนเนี่ยยังมีเชื้อโรคนะติดโรคโน้นโรคนี้มาอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นเวลาเราป่วย เจ็บไข้อะไรต่างๆก็แล้วแต่มันก็เกิดจากเชื้อโรค เพราะเมื่อเกิดโรคภัยไข้เจ็บอะไรขึ้นมาเนี่ยเราก็ต้อง กินยาใช่ไหม นี่เราจะรู้ว่าเราจะกินยาเพื่อรักษาโรคอะไรเนี่ย เราก็ต้องไปหาผู้รู้หาหมอ ถ้าเราเจอหมอดีหมอก็จะบอกให้ว่ายานี้รักษาโรคนี้นะแล้วคุณจะหายจากโรค นะ แต่ถ้าไปเจอหมอไม่ดีหมอที่ไม่เหมือนไปเจอครูที่ไม่ดีที่ไม่มีสมาธินะคุณก็ไป นอกทิศนอกทางไปแล้วแล้วโรคก็ไม่หายด้วยดีไม่ดีก็ผิดทิศผิดทางเสียเวลาอีกอะไรอีกด้วย นะเพราะมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะรู้จักเลือกหมอที่ดียังไง นะอันนี้ต้องใช้ปัญญานะแล้วต้องดูว่า อันนี้สมควรที่จะเป็นครูบาอาจารย์เราไหม ท่านมีสมาธิไหมท่านเป็นสัตบุรุษไหมอะไรต่างๆถ้าโชคดีเราเจอหมอดีเนี่ยมันหายโรคเร็วเลย นะจะหายโรคเร็ว เพราะฉะนั้นสำคัญอยู่ตรงที่ว่าถ้าเราเจ็บไข้ได้ป่วย ก็ต้องรู้จักกินยา จะรู้ว่ากินยาถูกหรือไม่ถูกคุณก็ต้องไปหาหมอ หรือไม่ก็รู้จักซื้อยากินเองให้มันถูกกับโรค มันก็จะหายจากโรคนั้นเร็วขึ้น ในสิ่งเหล่านี้อุปมาอุปไมยเปรียบเทียบให้ฟัง อาตมาคิดว่าคนเราเนี่ยนะสมมุติถ้าจะมาปฏิบัติธรรมเนี่ยขั้นแรกเลยนะ ตัดอบายให้ได้ก่อน นะให้พ้นเขตโลกียะออกมาให้เข้าสู่กระแสของโลกุตระ ไม่งั้นแล้วเนี่ยนะ โอ้โหชีวิตน่ากลัวมากนะชีวิตที่ไม่ได้มาทางธรรมะเนี่ยพระพุทธเจ้าท่านเปรียบเทียบเหมือนยังไงรู้ไหม นะเปรียบเทียบแล้วจะมานั่งอ่านทบทวนดูแล้วโอ้ชีวิตเนาะคนเราที่ไม่มาทางธรรมะเนี่ยมันน่ากลัวนะ มันเหมือนกับชีวิต ที่ต้องวนว่ายเวียนวนอยู่กับโลกียะอยู่กับ โลกโลกอยู่เนี่ย พระเจ้าท่าน มีอยู่ครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าท่านเอานิ้วเขี่ย ไปที่พื้นดินเนี่ยแล้วมีเศษดินติดมาที่ปลายเล็บเนี่ย เสร็จแล้วพระองค์ก็ถามสาวกบอกว่า ระหว่างเศษดินที่ติดปลายเล็บเนี่ยกับดินที่มีอยู่ในโลกเนี่ยอย่างไหนมากกว่ากัน สาวกตอบว่าไงรู้ไหม โอ้ยเทียบกันไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะเศษดินทั้งโลกนี่มันมากกว่าเศษดินที่ติดปลายเล็บของตถาคต พระองค์ก็เลยตอบว่า เหมือนกับมนุษย์ที่ตายไปแล้วเนี่ยจะกลับมาเกิดเป็นมนุษย์หรือเทวดาอีกเนี่ยเท่ากับเศษดินที่ติดที่ปลายเล็บของตถาคตเท่านั้นนะ นอกนั้นเนี่ยเศษดินที่เหมือนกับทั้งโลกเนี่ย คือมนุษย์ที่ต้องไปตกนรกเป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นพวกเปรตวิสัยอะไรต่างๆเนี่ย ทั้งนั้นเลยเห็นไหมว่าจำนวนมันขนาดไหน นะ บางคนแย้งอาตมานะก็บอก ไม่จริงอะ ก็บอกไหนคนเกิดมาน้อยแค่ปลายเล็บเศษดินที่ติดมาแค่ปลายเล็บเหรอทำไมคนถึงจะล้นโลกมันถึงเกิดมากมายไม่รู้กี่ล้านกี่พันล้านนะในโลกเนี้ย นะ อาตมาเลยบอกว่า คุณรู้ไหมว่า สัตว์บกเรืออากาศนะทั้งสัตว์ทะเลเนี่ยเอาในทะเลก่อนเอาในทะเล คุณนับได้ไหมว่าแพลงก์ตอนในทะเลมีเท่าไหร่ นะนั่นก็มีชีวิตทั้งนั้นเลยไหม นะแล้วปลาฝูงหนึ่งที่อยู่ในทะเลในมหาสมุทรคุณเคยดูสารคดีไหม มันเท่าไหร่ นะ ไหนจะปูปลากุ้งหอย สารพัดเลยมีชีวิตทั้งนั้นแหละ นะ มันมากกว่าจำนวนของมนุษย์ที่มีอยู่ในโลกนี้เยอะเนี่ยน้ำนะเฉพาะน้ำนะ แล้วสัตว์บกล่ะคุณรู้ไหมพวกมดปลวกมันมีเท่าไหร่จำนวนมดปลวกก็มารวมกันแล้วเนี่ย ชีวิตของสัตว์ นะชีวิตที่ไปเป็นสัตว์เดรัจฉานนี่โอ้โหนับไม่ได้นับไม่ไหวเลยแหละนะยังมีอีกมากมายเยอะแยะในอากาศแล้วคุณนกมีเท่าไหร่ค้างคาวมีฝูงหนึ่งเท่าไหร่ นะเพราะฉะนั้นคนล้วนแล้วแต่ชีวิตทั้งนั้นเลยแล้วมันก็เกิดมาจุติกันมาแบบนี้แหละ นะ หมดเวรหมดกรรมแล้วก็ เข็ดเขี้ยวกับ เวรกรรมก็มาเกิดเป็นมนุษย์อีกทีนะถ้าคุณมีเขาเรียกมีวิบากกรรมดีก็ได้มาเกิดเป็นมนุษย์พอเป็นมนุษย์ทำชั่วเข้าก็ไปเป็นสัตว์ นะตั้งแต่เดรัจฉานอะไรต่างๆก็อยู่อย่างเงี้ย นะแล้วเรายังคิดอยากจะไปเป็นอย่างนั้นเหรอไม่มีใครหรอกอยากที่จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน นะไปตกนรกไปเป็นเปรตอสุรกายอะไรต่างๆเนี่ยนะ เพราะฉะนั้น ต้องข้ามให้พ้นขีดอันตรายนะ เหมือนอย่างอันเนี้ยอาตมา ชอบเอามาให้ดูอยู่เรื่อยๆนะ เนี่ยขีดขั้นระหว่าง นะทางไปสู่ โลกียะมันบานปากกลวย นะส่วนไปสู่โลกุตระมันเหมือนไปสู่ก้นกลวยมันไปสู่จุดจบ นะมันมีที่จบ ที่ดีนี่เราจะไปจุดที่จบ นะที่เป็นทางแห่งความพ้นทุกข์ทางแห่งนิพพานอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่เราจะเรียกกันเนี่ย มันคือไงก็ต้องมาศึกษาดู นะ เพราะฉะนั้นการแบ่งภพภูมิของสัตว์โลกเนี่ยท่านแบ่งไว้อย่างนี้นะไหนๆก็ทำเรื่องนี้แล้วคุยเรื่องนี้แล้วก็เลยเอาให้ละเอียดเลยนะ ก็จะมีหนึ่งอบายภูมิ อบายภูมิอบายภูมิสี่มีอะไรบ้าง มีนิรยภูมิ ติรฉานภูมิปิติวิสัยอสุรกาย นิรยภูมิไม่ใช่นรกอยู่ใต้ดินนั่นแหละนรกอยู่เป็นๆนี่แหละคนที่ยังเร่าร้อนกระวนกระวายอยู่เหมือนสัตว์นรก นะ พวกเดรัจฉานเดรัจฉานคือสัตว์เดรัจฉานทั่วไป นะพวกเขาเรียกพวกไปตามขวางอ่ะ นะพวกเดรัจฉานสังเกตไหม สัตว์ทุกชนิดเกือบทุกชนิดอ่ะมันก็ไปตามขวางนะ พวกสี่เท้าบ้างสองเท้ามันจะไม่ตั้งตรงเหมือนคนหรอก เวลาเดินเงี้ยพวกเดรัจฉาน นะคือพวกโง่เง่ามืดมัว มืดบอดไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไร นึกอยากจะกัดกันก็กัดนึกจะเสพสุขเสพสืบพันธุ์อะไรก็ มันก็ทำไปตาม ความอยากของมันเลย เนี่ยพวกเดรัจฉาน พวกปิติวิสัยคือพวกกระหิวกระหาย นะมีแต่ความหิวกระหายไร้ความสุข นะ แล้วส่วนอสุรกายล่ะ อสุรกายคือพวกที่ไม่มีความกล้า อะก็ไม่สุระกล้า
ค่ะ
นะ พวกยังหวาดหวั่นไร้ความรื่นเริง
ค่ะ
ไม่กล้าแม้จะทำความดี นี่คือพวกอสุรกายนะ นี่คือ ภพที่ต่ำสุดคืออบายภูมิ สูงขึ้นมาหน่อยก็เป็นมนุษยภูมิ นะ มนุษยภูมิก็มีสาม ตั้งแต่ปุถุชน กัลยาณชน นะ
อาริยชน
แล้วก็อริยชนอริยชนก็มีสอง นะอริยชนมีสองอะไร เสขะอเสขะ <laughs> นะเสขบุคคลปุถุชนนี่ก็มี คือพวกกิเลสหนาตัณหาหยาบนี่ก็รู้ๆอยู่แหละกัลยาณชนคือเริ่มสำนึก แต่ยังไม่รู้กิเลส นะดีกับปุถุชนตรงที่ว่าเขามีสำนึกดี นะไม่ไปทำชั่วทำจิตหยาบช้าอะไร นะแต่ก็ยังกินสูบดื่มเสพยังหาลาภยศสรรเสริญสุขอะไรไปกินอยู่ไปวันๆหนึ่งเท่านั้นเอง ระดับกัลยาณชน อาตมายังนึกถึงเพื่อนอาตมาหลายคนนะ ซึ่งเรียนมาด้วยกันเนี่ยเป็นใหญ่เป็นโตมีสายสะพาย นะ แต่ไม่ค่อยมาสนใจธรรมะเลยแต่มายังนึกเสียดายเนาะชีวิตเขา ไปได้แค่นั้นเองนะแต่บางคนก็มานะ พยายามมาคุยด้วยมานอน คุยกันมาอะไรกันนะสนใจธรรมะแต่ยังไม่สามารถที่จะมีพละอินทรีย์ที่จะตัดอะไรต่ออะไรได้เพราะห่วงมันเยอะ นะ ห่วงบุตโตคีเวทนังปาเทภริยาหัตเถ อะไรเนี่ยมันรัด มันเป็นบ่วงที่ เหนียวแน่นนะ ปลดไม่ง่ายเลยถ้าไปติดเขาแล้วเนี่ยอาตมาเห็นแล้วนะโอ้โหคนที่ มีห่วงคล้องอยู่พวกนี้นะมันเอาไม่ออกจริงๆนะมันยาก ก็เห็นใจก็ไม่เป็นไรนะของเขาก็ของเขาไปแต่เขาก็ยังพยายามก็ดีละนะ เพราะฉะนั้น เมื่อเรา รู้ว่าภูมิต่างๆเนี่ย มาเรียงลำดับดูว่าเราจะอยู่ภูมิไหน อบายภูมิเราไม่เอาละนะ คุณจะลดพ้นจากอบายภูมิคุณไปศึกษาเรื่องอบายมุขให้ดีๆ ต้องพ้นอบายมุขให้ได้ นะตั้งแต่เรื่องของสิ่งเสพติดเที่ยวกลางคืนเที่ยวดูการละเล่นคบมิตรชั่วเกียจคร้านทำการงานอะไรต่างๆมันยังมีอยู่ไหมสิ่งเหล่านี้ นะไปไล่ไปทดสอบไปดู แล้วจะมีความรู้สึกว่าสิ่งเหล่านี้มันยังมีอยู่นะยังมีเชื้อยังมีหลงเหลืออยู่ เลิกให้มันได้ นะหลุดไอ้พวกนี้ได้คุณจะรู้ว่ามันสบายมาขั้นหนึ่งแล้ว นะอย่างที่พ่อท่านเคยบอกว่านะ มันมีวิมานตามขั้นขั้นโยมเคยได้ยินไหมอันนี้แต่ว่าคนเก่าๆนะถึงจะได้ยินเดี๋ยวว่า วิมานของโสดาบันคืออะไร นะจำได้ไหม วิมานของโสดาบันคืออยู่ยังอยู่วัง นะ คือโสดาบันนี่ยังมีโลกธรรมยังมีอะไรอยู่ยัง หลง ใหญ่หลง สบายอะไรต่างๆอยู่โสดาบันนี่ยังไม่เท่าไหร่หรอกแค่เลิกอบายได้เท่านั้นเอง นะ แต่ถ้าวิมานของสกทาคามีล่ะ นะ วิมานของโสดาบันนี่คือยังอยู่วัง แต่ถ้าเป็นระดับของสกิทาคามีแล้วเนี่ยนะ วิมานของสกิทาคามีคืออยู่ป่าอยู่เขาอยู่ถ้ำ นะคือเริ่มจะอยากสละออกแล้ว นะ หาป่าหาเข้าหาถ้ำอยากไปอยู่ที่สงัดสงบหลีกลี้หนีผู้คนละสกิทาคามี ส่วนอนาคามีเนี่ย ไม่ติดเลยแม้แต่ป่าเขาถ้ำอะไรต่างๆไม่ต้องมีที่อยู่อะไรเลยเพราะนั้นวิมานของอนาคามีคืออยู่ทั่วไปในพิภพ นะจิตของอนาคามีจะอย่างนั้น จะไปไหนก็ได้ไปไหนก็อยู่ที่ไหนก็สบายนะ อยู่ไหนก็อิสระมีความสุขอนาคามีแล้วนี่ไม่ติดยึดเรื่องที่เรื่องที่อยู่อะไรเท่าไหร่ ส่วนวิมานของพระอรหันต์นะ แน่นอนต้องเหนือกว่าอนาคามีแน่ วิมานของพระอรหันต์คืออยู่ที่บ้านตัวอันคือกลางใจที่ไม่มีทุกข์ โอ้ภาษามาฟังดูแล้วลึกซึ้งนะ อยู่ตรงไหนก็ได้จะเวียงจะวังจะป่าจะเขาจะถ้ำ นะ หรือไม่มีบ้านมีที่อยู่โคนไม้ท่านก็ไม่มีทุกข์อะไร นะ นี่คือวิมานของพระอรหันต์อยู่กลางใจที่ไม่มีทุกข์ นะ ฟังดูแล้ว มันทำให้เรารู้แล้วภูมิแต่ละระดับของพระอริยะเนี่ยก็จะมีอะไรที่แตกต่างกันนะ นั้นเพราะนั้นชีวิตของคนที่ ยังไม่ถึงโลกุตระเนี่ย คือชีวิตที่เปรียบเหมือนสังสารวัฏ หรือวัฏสงสาร ที่ลอยไป ตามกระแสน้ำไปสู่ นะมหาสมุทร กระทะเลหรือมหาสมุทรมันเปรียบเหมือนอย่างนั้นจริงๆนะชีวิตที่ไม่ได้มาเรียนรู้ธรรมะไม่ได้เข้าสู่โลกุตระมันจะเป็นงั้นอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะข้ามไป การจำแนกภพภูมิของสัตว์โลกหนึ่งอบายภูมิจำให้ได้นะ อบายภูมิสี่ นะนิรยภูมิ เดรัจฉานเปรตอสุรกายอธิบายไปแล้ว ต่อมาเป็นมนุษยภูมิ นะ พวกเราเนี่ยอยู่ในขั้นมนุษยภูมิ นะมีสามเหมือนกันคือปุถุชนกับกัลยาณชน ปุถุชนคือกิเลสหนาตัณหาหยาบ กัลยาณชนก็คือ กิเลสน้อยลงดีกว่าปุถุชนหน่อย นะแต่ก็ยังคือดีกว่าไอ้คนที่เลวอ่ะกัลยาณชนนะดีกว่าที่เลวคือไม่ไป กิเลสหนาตัณหาหยาบเหมือนปุถุชน แต่ ยัง ติดในลาภยศสรรเสริญสุขอะไรต่ออะไรอยู่ นะ เข้ามาถึง ขั้นโลกุตระแล้ว ปุถุชนกัลยาณชนนี่คือยังโลกียะอยู่ ถ้าจะเข้าสู่โลกุตระแล้วเนี่ย เข้าสู่อริยะบุคคล นะคือจะมีจิตสำนึก กัลยาณชนต่างกับอริยะบุคคลยังไง บางคนเป็นกัลยาณชนนะเสียสละมีจิตอาสาสูงนะยังไม่ชีเทเรซ่าเนี่ยพ่อท่านยังไม่ให้แม้แต่เป็นโสดาบันเลยไหม โอ้โหท่านเสียสละอาตมายังสู้ไม่ได้เลยว่าจริงแล้วนะ หลายหลายคนนะ ก็ถือว่า เพราะไม่ได้รู้กิเลส เขตตัดของระหว่างกัลยาณชนกับอริยชนตรงที่ว่าเขาไม่รู้เรื่องกิเลส นะ ไม่อ่านกิเลสไม่ออก นะ ยังไม่สามารถที่จะรู้เท่าทันกิเลสได้เท่าไหร่ นะเพราะอริยชนเนี่ย ก็ถ้าระดับอริยชนธรรมดาก็คือพวก ยังต้องศึกษาอยู่คือเสขะบุคคล นะ ส่วนที่เป็นอเสขบุคคลคือเป็นพระอรหันต์ นะ ท่านเปรียบอย่างนี้นะอาตมาว่าการเปรียบแบบนี้ก็ดีนะ เปรียบเหมือนคนจมน้ำอาตมาเคยมาเล่าและหลายคนโยมจำได้ไหม นะเหมือนคนจมน้ำนะคือขั้นแรกเนี่ย นะ ขั้นแรกเนี่ย เหมือนกับ จมแล้วจมเลย ตกน้ำแล้ว คนตกน้ำนะจมแล้วจมไปเลยไม่มีโอกาสผดโผล่อะไรมาหายใจให้เจอได้เลย จมตายไปเลย นะพวกนี้เหมือนกับปุถุชน นะพวกกิเลสหนาตัณหาหยาบ จมน้ำจมไปเลยเหมือนอย่างพวกที่ไปทำงานโรงฆ่าสัตว์เนี่ย มันก็อยู่งั้นยันตายไปจนกระทั่งไม่ได้รู้บาปบุญคุณโทษอะไร วิบากอะไรไม่รู้มันต้องทำมาหากินด้วยการฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปอะไรพวกนี้ นะนี่คือแบบพวกปุถุชน เต็มขั้นเลย นะ ทีนี้ดีขึ้นมาหน่อย นะดีขึ้นมาหน่อย ตกน้ำจมลงไปแล้ว ทะลึ่งโผล่ขึ้นมาหน่อย นะเพราะหายใจไม่ออกก็สาได้โผล่ขึ้นมาหายใจ เสร็จแล้วก็ตกลงไปยังจมลงไปอย่างเก่า นะ จะคือมีสิทธิ์ได้อก โผล่ขึ้นมาหายใจได้หน่อย พวกนี้คือ เป็นปุถุชนเหมือนกันแต่ว่าดีขึ้นมาหน่อย นะดีขึ้นมาหน่อย นะเป็นปุถุชนที่ ยังดีกว่าไอ้ปุถุชนไอ้ขั้นแรก คือพวกนั้น มันหยาบกว่ามันต้องอยู่แต่โรงงานฆ่าสัตว์ฆ่าสัตว์ตัดชีวิต เป็นผักเป็นปลาเป็นว่าเป็นเล่นไปเลยนะนี่ประเภทที่สองส่วนประเภทที่สามคือ โผล่ขึ้นมาแล้วเนี่ยลอยคออยู่ ไม่จมลงไปอีกอะพวกนี้เหมือนกับกัลยาณชน ลอยคอแต่ไม่เห็นฝั่งเลยนะ อันตรายเหมือนกันนะโยมว่าไหม ถ้าไม่ ลอยคออยู่แล้วไม่เห็นฝั่งเนี่ย คุณก็อยากจะเข้าหาฝั่งแต่ไม่รู้ฝั่งอยู่ตรงไหนเนี่ยแล้วเสร็จแล้วมันก็โอ้โหเพียรพยายามว่ายไปเถอะแต่มันออกกลางทะเลไปแล้วเพราะมันไม่เห็นฝั่ง นี่คือพวกกัลยาณชน นะ ต่อให้มีความเพียรขนาดไหน นะแต่ไม่เห็นฝั่ง <laughs> คุณก็ไปออกนอก จนกว่าจะไปเจอฝั่งอีกฝั่งหนึ่งแล้วมันจะอีกเท่าไหร่ล่ะ นะ นั้นกัลยาณชนนี่ก็ยังประมาทไม่ได้ นะ จนกระทั่ง มาถึง ขั้น นะโผล่ขึ้นมาลอยคอแล้วมองเห็นฝั่ง ลองทายที่ว่า ระดับนี้ควรจะเป็นอริยบุคคลระดับไหน ที่มองเห็นฝั่งละ นะระดับโสดาบัน ใช่ไหม ระดับโสดาบันคือเริ่มเห็นฝั่งละ เริ่มเห็นฝั่ง มันก็ยังดีใช่ไหมเห็นฝั่งมันก็ยังใกล้ใช่ไหมดีกว่าไปคนละทางซึ่งไม่เห็นฝั่งไปอีกคนละทางไกลแต่นี่มองเห็นฝั่งเพียรพยายามอีกหน่อยก็จะเข้าหาฝั่งได้ นะเปรียบเทียบเหมือนกับผู้ที่เข้าสู่กระแส เป็นพระโสดาบันคือมองเห็นฝั่งแล้ว นะ
โสดาปันนะ
โสดาปันนะแล้วอีกประเภทหนึ่งคือ เมื่อเห็นฝั่งแล้วว่ายเข้าหาฝั่ง พยายามมากเลย เหมือนอย่างพระมหาชนกว่ายหาฝั่ง นะ แต่เท้ายังไม่ได้แตะพื้นนะยังไม่ได้แตะพื้นก้นทะเล โอ้โหเหนื่อยหนักลำบากต้องใช้ความเพียรมากเหมือนกันแต่ยังดีที่เห็นฝั่ง อันนี้ก็เท่าเทียบกับเป็นพระสกทาคามี นะ ส่วน อีกประเภทหนึ่งคือ เพียรว่ายเข้าหาฝั่งแต่เท้าเริ่มแตะพื้นทะเล นะเหนื่อยน้อยกว่าสกทาคามีหน่อย อนาคามีสังเกตดูคนที่เข้าสู่อนาคามีจะมีฐานพัก นะจะมีฐานพัก นะจิตมันจะวางเก่ง นะจะปล่อยวางเก่งอะไรเก่ง นะบางทีก็ตัดรอบเก่งนะมีเจโตสมถะ นะได้ นะชำนาญขึ้นอะไรขึ้นจะมีที่พักมีฐานพัก ไม่เหนื่อยนี่เท่ากับเป็นจิตของอนาคามีจะเป็นอย่างนั้นนะจะมีฐานพักมากขึ้น เพราะฉะนั้น คือประเภทที่ นะ เข้าหาฝั่งแล้วมีเท้าติดพื้น ทีนี้ใกล้ละใกล้ฝั่งละ นะ พอถึงฝั่งขึ้นไปยืนอยู่บนฝั่งคงไม่ต้องถามนะว่า อริยบุคคลประเภทไหนที่ขึ้นไปอยู่บนฝั่ง
<chuckles>
<laughs> นะก็คงจะเป็นพระอรหันต์แน่นอนนะเป็นพระอรหันต์แน่นอนนะอันว่าผู้ที่เปรียบไว้เนี่ยเปรียบไว้ดีนะเปรียบไว้แล้วเข้าใจง่าย
พระอรหันต์
นะว่าเราจะเป็น บุคคลประเภทไหน ยังลอยคอ ว่ายเข้าหาฝั่ง เท้ายังไม่ตึงพื้นหรือเปล่าหรือเริ่มติดพื้นละเดินสบายสบายขึ้นไปหาฝั่งได้ง่ายขึ้น